สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผม กับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเฟซรับมอไซค์ครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวการ ตอกซินวาล์วครับ ตอกซินวาล์วไม่ใช่ซินวาล์ว ซินโช้คครับ ซินโช้คเอาเข้าตอกเข้าไปใน กระบอกโช้คครับ นี่ครับของใหม่ครับ ก็ใหม่ครับก็ใหม่ครับ เอาด้านที่ มีตัวเลขขึ้นข้างบนนะครับ ด้านที่มีตัวเลขข้างล่างครับ ใส่ไว้ครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องอัดหรือว่าเรา ทำง่ายๆครับไม่ต้องมีจำเป็นต้องมีเครื่องอัดครับอันนี้ เราใช้ลูกปืนครับ ลูกปืนล้อหน้าครับล้อเวฟครับ6301ครับมันจะลงพอดีเลยครับ นี่ครับมันจะลงพอดีครับมันจะเท่ากับ ความโตมันจะเท่ากับซินโช้คเลยครับ มันจะเท่ากันเป๊ะเลยครับก็คือเราต่อเข้าไปมันซินโช้คก็จะไม่เสียหายครับ การต่อก็ไม่ยากครับ ดูแล้วครับดูทำตามเลยครับผมทำให้ดูแล้วครับ นี่ครับ ไม่ต้องตอกแรงครับค่อยๆตอกเข้าไปครับ ถ้ามันยังลงไม่สุดเราก็ต้องแรงหน่อยครับนี่มันยังไม่สุดครับ นะครับ มันจะไม่เสียหายครับ นี่คือการตอกซินโช้ค ตอกซินโช้คเข้าในกระบอกของ สูตรของผมครับแต่ผมก็ไม่รู้นะว่า ช่างคนอื่นเขาทำกันยังไงครับ ผมก็ทำประมาณนี้ครับผม นี่ยังลงไม่สุดนะครับ ต้องลงให้สุดครับ พอลงสุดแล้วเราก็จะใส่ กิ๊บล็อกโช้คได้ครับ รู้สึกว่าจะแน่นครับตัวนี้จะแน่น อย่างว่าครับบางทีโช้คแต่ง มันก็จะ ไม่มาตรฐานเท่าโช้คเดิมครับอันนี้เป็นโช้คแต่งครับ โช้คแต่ง คลิกไอเวฟ 110i ครับ หรือว่าเวฟ 125i ครับเอามาแปลงใส่ เจ้าของรถเขาซื้อมาครับอันนี้ไม่ได้ ผมไม่ได้ทำไม่ได้ว่าตั้งใจใส่ให้ลูกค้าครับ แต่เจ้าของรถเขาซื้อมาเองแล้ว เราก็บอกว่ามันต้องแปลงนะครับ ลูกค้าก็บอกว่า ครับเอาตามที่ช่างทำเลยครับก็สบายใจครับคือว่าลูกค้าให้ เครดิตช่างครับก็คือทำเลยครับเขา ไว้ใจช่างเขาว่างั้นครับก็ขอบคุณครับ ก็นี่ก็คือการตอก ซีลโช้คครับเนี่ยเข้าแล้วครับ อันนี้ก็ใส่มันจะมีกิ๊บล็อกครับ ไม่ใส่ก็ไม่หลุดหรอกครับแน่นขนาดนี้ ไม่ใส่ก็ไม่หลุดออกมาหรอกครับแต่เราก็ต้องใส่ครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ นี่ซีลกันฝุ่นครับ อ้าวยังไงก็ทำนะครับเหลืออีกตัวนึงครับ ใส่เลยครับเหมือนกันครับ เอาด้านที่มีตัวหนังสือขึ้นข้างบนครับ ตอกเลยครับ ระวังทุบมือตัวเองนะครับ ถ้าใครทำแบบผมก็ ระวังทุบมือตัวเองครับผม ไปทีละขั้นตอนครับ เรียบร้อยครับลงสุดแล้วครับ นี่ตัวที่สองครับ สปริงซีลโช้คมันหลุดออกมาครับ เข้าไปแล้วครับ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นครับเสร็จสิ้นการ ตอกซีลโช้คเข้าไปในกระบอกโช้คครับผม ก็ คลิปนี้ใครที่รับชมแล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ดีถูกใจครับผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผม เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ